สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมพลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์ คล้ายคลึงผู้บังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางศาลายานครปฐมต้องกราบขอบคุณทางโรงงานนะครับรองเท้าไบโอจิซึ่งตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 สามพรานนครปฐมบ้านเรา วันนี้นะครับทางตำรวจผมนะครับต้องขอบคุณอย่างมากที่ทางโรงงานไบโอจิโดยเฉพาะคุณชาลีเห็นความสำคัญ ตลอดตั้งแต่สมัยผมเป็นรองผู้การนครปฐมเป็นผู้กำกับโพแก้วสามพราน
ค่ะ
ท่านให้ทุกปีเลย ท่านเห็นความสำคัญของตำรวจไทย
ค่ะ
ว่าสุขภาพสำคัญ โดยเฉพาะรองเท้านะครับของไบโอจินะครับที่ผมใช้มาหลายปีแล้วเนี่ย ตำรวจชอบมากซอฟต์กับรองเท้ามากในการออกกำลังกาย งั้นตำรวจไทยเราเนี่ยนะครับถ้าจะไปดูแลประชาชนพิทักษ์ประชาชน ถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วพุงยุ้ยแล้วไม่ได้
ค่ะ
ต้องออกกำลังกายเมื่อออกกำลังกายดีสุขภาพดีในการไปพิทักษ์รับใช้ประชาชน นะครับมันก็จะเต็มที่
ค่ะ
งั้นตรงนี้สิ่งสำคัญครับต้องขอบคุณอย่างมากมายกับทางโรงงานรองเท้าไบโอจิ
ค่ะ
นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่สายสีนี้นะครับหลายปีที่รู้จักคุณชาลีหลายปีที่รู้จักท่านหลายท่านท่านให้ความสำคัญกับตำรวจไทยอย่างมากผมภาวนาตัวเลยครับว่าจะเป็นตำรวจที่ดีซื่อสัตย์สุจริตนะครับและจะพิทักษ์รับใช้ประชาชน นะครับด้วยใจที่เราเต็มความสามารถ ทำงานด้วยใจไม่ใช่ด้วยกายนะครับใจและกายต้องไปด้วยกันในภาวะโควิดอย่างนี้ก็รับปีใหม่ด้วยนะครับทุกปีใหม่นะครับก็อยากจะ อวยพรให้พนักงานของไบโอจิทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อยากให้ไบโอจิเนี่ยเคียงข้างกับประชาชนชาวไทยไปตลอดเป็นรองเท้าที่ดีๆเป็นรองเท้าที่ออกกำลังกายแล้วนะครับ สุขภาพดีนะครับงั้นตรงนี้ต้องขอบคุณอย่างมากครับแล้วทางพี่กบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
ค่ะ ในนามตัวแทนของคุณชาลีนะคะประธานรองเท้าบาวาจิของที่ ตั้งในประเทศไทยของเรานะคะท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาคอยดูแลในพื้นที่ของเราด้วยแล้วก็ในหน่วยอื่นๆด้วยนะคะก็คือทุกปีให้ความสำคัญแล้วก็มอบ รองเท้าที่เบานุ่มสบายให้กับเจ้าหน้าที่ไปออกกำลังกายอะค่ะเพื่อจะได้ดูแลเราต่อเนื่องทุกๆปีอะค่ะท่าน
ขอบคุณมากเลยนะครับก็นะครับอย่าลืมนะครับไบโอจินะครับเป็นรองเท้าที่ดีตำรวจใช้มาแล้วใช้แล้วทุกปีด้วย
ค่ะ
นะครับต้อง มีความสำคัญอย่างมากนะครับผมก็จะทำหน้าที่ทุกคนนะครับจะทำหน้าที่เป็นตำรวจที่ดี
ค่ะ
นะครับเพื่อประชาชนชาวไทยในภาวะโควิดอย่างนี้ดูแลสุขภาพครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ